สิบแปด อาการทางกายของผู้หญิงวัยทอง พร้อมวิธีทำให้สตรองเหมือนเคย วัยหมดประจำเดือนหรือวัยทองมีอาการแสดงออกอย่างไรบ้าง หลายคนไม่แน่ใจว่าที่ไม่สบายบ่อยๆทุกวันนี้ ใช่อาการวัยทองไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาลองเช็คกันดูนะคะ อาการวัยทองที่หลายคนบอกว่าจะอารมณ์ฉุนเฉียว บ้านหมุน ร้อนวูบๆวาบๆแต่นั่นยังไม่ใช่อาการผิดปกติที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เมื่อเราเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนนะคะ เพราะยังมีอาการวัยทองอีกมากที่สาววัยหมดประจำเดือนเป็นกัน ซึ่งนั่นจะมีอาการอะไรบ้าง เรามารู้จักวัยทองกันแล้วมาส่องดูกันเลยนะคะ ว่าอาการวัยทองมีอะไรบ้างตามพี่เล็กมาเลยค่ะ วัยทองนะคะ ความจริงเกี่ยวกับภาวะหมดประจำเดือน วัยทองจริงๆแล้วหมายถึงหมดประจำเดือนอย่างถาวรโดยผู้หญิงวัยทองจะมีช่วงอายุระหว่าง สี่สิบห้า นะคะ ถึง ห้าสิบเก้า ปีค่ะ และอายุที่มากขึ้นก็ส่งผลให้ระดับฮอร์โมนเพศถูกสร้างนะคะ ลดน้อยลง ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ทั้งทางร่างกายและจิตใจ โดยอาจจะมีความผิดปกติในหลายระบบของร่างกาย ทั้งแบบค่อยเป็นค่อยไปและแบบเฉียบพลันทันที ทั้งนี้นะคะ อาการวัยทองในแต่ละบุคคลจะมีความรุนแรงต่างกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การเข้าสู่วัยทองของผู้หญิงนั้นจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงด้วยกันนะคะ กล่าวคือช่วงแรกประจำเดือนจะมาเร็วกว่าทุกเดือน ช่วงที่สองประจำเดือนจะเริ่มมาห่าง สองถึงสาม เดือนนะคะ ถึงจะมาครั้งหนึ่ง ต่อไปช่วงที่สามเลยค่ะ ประจำเดือนนะคะ จะหายไปนานจนเกือบจะครบหนึ่งปี ซึ่งหลังจากนี้นะคะ ผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนจะเริ่มมีภาวะผิดปกติเกิดขึ้นกับร่างกาย หรือที่เรียกว่าอาการวัยทองขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยนะคะ อาการวัยทองความสตรองนะคะ ที่ค่อยๆหายไปสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ ปีขึ้นไป ที่จะเริ่มจะป่วยออดๆแอดๆนะคะ จนไม่แน่ใจว่าเราเข้าสู่วัยทองแล้วหรือยัง ลองมาดูอาการวัยทองนะคะกันเลยนะคะ หนึ่งค่ะ ประจำเดือนผิดปกติ เมื่ออายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจน และฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนลดลง ส่งผลให้ประจำเดือนเริ่มมาไม่ปกติค่ะ บางคนประจำเดือนมาเร็วขึ้น หรือมาช้าบ้างตามระดับฮอร์โมนเพศที่เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงนะคะ ไม่สม่ำเสมอ ซึ่งเมื่อฮอร์โมนเพศไม่ปกติแล้ว อาการผิดปกติทางกายอื่นๆก็จะตามมาได้ สอง อารมณ์หงุดหงิด อารมณ์หงุดหงิดเป็นผลพวงมาจากระดับฮอร์โมนเพศที่ผิดปกติไป หลายคนจึงมีอารมณ์แปรปรวนได้ง่าย ส่งผลให้ความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างแย่ลงไปบ้างค่ะ สาม นอนหลับยาก นอนไม่ค่อยหลับ บางคนมีอาการนอนไม่หลับทั้งคืน บ้างก็นอนหลับยากกว่าจะได้นอนก็พลิกไปพลิกมานะคะ หลายตลบ หรือบางคนก็มีอาการตื่นกลางดึกบ่อยๆ รวมไปถึงตื่นเช้ากว่าจะปกติได้นะคะ สี่ค่ะ เหงื่อออกมากตอนกลางคืน อาการนะคะ เหงื่อออกมากจะเป็นบ่อยในช่วง สองสาม ปีแรกที่ประจำเดือนหมด โดยมักจะมีอาการเหงื่อออกมากตอนกลางคืน แม้จะนอนอยู่ในห้องแอร์ก็ตาม ทั้งนี้นะคะ อาการเหงื่อออกมากของแต่ละคนก็มีความรุนแรงไม่เท่ากัน โดยบางคนอาจจะไม่มีอาการเลยก็เป็นได้นะคะ ห้าค่ะ อา อาการนะคะร้อนวูบวาบค่ะ ประมาณ สามในสี่ ของผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนจะมีอาการร้อนวูบวาบเกิดขึ้นกับร่างกาย แต่อาการร้อนวูบวาบมักจะเกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆ ก่อให้เกิดความรำคาญมากนะคะ น้อยแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อหกค่ะ บ้านหมุนค่ะ วิงเวียนศีรษะ อาการปวดศีรษะหรือเวียนศีรษะเกิดขึ้นบ่อยในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนเช่นกัน และบางคนอาจจะมีอาการคล้ายจะเป็นไข้อยู่เนืองๆร่วมด้วยค่ะ เจ็ด อ่อนเพลีย เมื่อนอนไม่หลับนะคะ นอนไม่ค่อยหลับ ฮอร์โมนก็จะแปรปรวน แน่นอนว่าจะส่งผลให้คนวัยทองเหนื่อยง่าย อ่อนเพลียอยู่บ่อยๆ และมีความรู้สึกว่าไม่แอคทีฟค่ะ ไม่สดชื่นกระปรี้กระเปร่าเหมือนเคยนะคะ ต่อไปข้อแปดนะคะ แปด ใจสั่น ใจเต้นแรงผิดปกติ การที่ร่างกายขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ระบบหัวใจนะคะ แล้วก็หลอดเลือดทำงานผิดปกติได้ ก่อให้เกิดอาการใจสั่น หัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ หรือจะเรียกความรู้สึกนี้ว่าใจไม่ดีนั่นเองอะค่ะ ข้อเก้าค่ะ ช่องคลอดแห้งค่ะ ระบบทางเดินปัสสาวะและระบบอวัยวะสืบพันธุ์ในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน ก็จะได้รับผลกระทบเช่นกัน โดยจะพบอาการช่องคลอดแห้งนะคะ แสบร้อน เจ็บ ขณะร่วมเพศ เนื่องจากต่อมผลิตสารหล่อลื่นในช่องคลอดทำงานลดลงค่ะ สิบ ค่ะ ช่องคลอดอักเสบ ภาวะนี้พบได้บ่อยในผู้หญิงที่หมดประจำเดือนไปแล้ว เพราะว่าเมื่อฮอร์โมนเพศหยุดทำงาน ระบบนะคะ อวัยวะสืบพันธุ์ก็จะขาดสมดุลเพิ่มโอกาสเสี่ยงให้เกิดภาวะอักเสบติดเชื้อได้ สิบเอ็ด ติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะได้ง่าย ระดับเอสโตรเจนที่ลดลงทำให้เนื้อเยื่อบริเวณเยื่อบุท่อปัสสาวะบางลง รวมไปถึงตัว เอ่อ กระเพาะปัสสาวะเองก็จะหย่อนสมรรถภาพลงด้วย เหตุนี้จึงทำให้ผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนนะคะ เสี่ยงติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะได้ง่ายกว่าปกติเลยค่ะ สิบสอง ค่ะ ปัสสาวะบ่อยกั้นปัสสาวะไม่อยู่ ความเสื่อมถอยของระบบทางเดินปัสสาวะและกระเพาะปัสสาวะส่งผลให้ผู้หญิงนะคะ วัยทองกั้นปัสสาวะไม่อยู่หรือมีปัญหาปัสสาวะเล็ดได้เช่นเดียวกันค่ะ สิบสาม ท้องอืด ในบางรายจะมีอาการท้องอืดแน่นท้องร่วมกับภาวะปัสสาวะขัด อันเนื่องมาจากการขาดฮอร์โมนเพศ ส่งผลต่อระบบอวัยวะสืบพันธุ์ภายในลามไปถึงระบบการทำงานของลำไส้ด้วย สิบสี่ ผิวหนังแห้งมีอาการคันง่าย เมื่อฮอร์โมนเพศนะคะถูกสร้างน้อยลงหรือไม่สร้างเลย ความเต่งตึงนะคะ ชุ่มชื้นของผิวหนังก็จะลดลงเพราะร่างกายสร้างสารคอลลาเจนลดลง หญิงวัยหมดประจำเดือนจึงมีภาวะผิวแห้งง่าย จึงมีอาการคันค่ะ ดังนั้นจึงควรทาโลชั่นหรือครีมบำรุงผิวก็จะช่วยบรรเทาอาการไข่คันได้บ้างนะคะ สิบห้า ค่ะ ผมร่วง อีกหนึ่งผลกระทบเมื่อร่างกายหยุดสร้างฮอร์โมนก็คืออาการผมร่วง ซึ่งโดยปกติแล้วผมของเรานะคะจะร่วงวันละเกือบร้อยเส้น แต่สำหรับผู้หญิงวัยทองจะมีอาการผมร่วงมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เส้นต่อวันเลยทีเดียวค่ะ สิบหก ขี้หลงขี้ลืม สมองและระบบประสาทก็เป็นอีกหนึ่งส่วนหนึ่งนะคะที่จะได้รับผลกระทบเช่นกัน โดยผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนอาจจะมีภาวะความจำเสื่อม สมาธิสั้น ขี้หลงขี้ลืมบ่อยๆได้ สิบเจ็ด กระดูกบาง กระดูกพรุน แตกหักง่าย ไม่ใช่แค่อายุเท่านั้นที่เป็นเหตุให้เกิดการเสื่อมกับกระดูกและร่างกาย แต่ภาวะขาดฮอร์โมนเพศในวัยหมดประจำเดือนก็เป็นเหตุให้กระดูกบาง กระดูกพรุน และเสี่ยงต่อภาวะกระดูกแตกหักง่ายได้ด้วยนะคะ สิบแปด ความต้องการทางเพศลดลง เมื่อร่างกายผลิตสารหล่อลื่นลดลง เวลามีเพศสัมพันธ์ก็จะมีอาการเจ็บ แสบ ส่งผลให้ความต้องการทางเพศของวัยทองลดลงตามไปด้วยนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะคะ อาการวัยทองในแต่ละคนก็จะมีความผิดปกติแตกต่างกันไป แต่ สิบแปด อาการวัยทองข้างต้นก็คือกลุ่มอาการนะคะ วัยทองที่พบได้บ่อย แล้วก็อาการวัยทองก็จะเกิดขึ้นก่อนวัยอันควรได้ รวมทั้งเกิดในเพศชายได้เหมือนกันนะคะ อาการวัยทองนะคะ ก่อนวัยอันควร โดยปกติแล้ววัยทองจะเริ่มตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ทว่าในบางคนก็มีอาการวัยทองก่อนวัยนะคะ ซึ่งอาจเป็นผลมาจากพันธุกรรม โรคภูมิแพ้ หรือเคยผ่านการรักษาด้วยวิธีผ่าตัดมดลูก ผ่าตัดรังไข่เนื่องจากมะเร็งปากมดลูก หรือมีภาวะเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ หรือรังไข่ได้รับผลกระทบจากการทำเคมีบำบัดรวมไปถึงการทำงานหนักและการออกกำลังกายหนักมากเกินไป พักผ่อนน้อย ความเครียดนะคะ ความอ้วน โรคประจำตัวเรื้อรัง เช่นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง หรือไตวาย เป็นต้น ซึ่งด้วยเหตุดังกล่าวจะทำให้บางคนเข้าสู่วัยทองก่อนอายุ สี่สิบ ปีได้ค่ะ วัยทองในผู้ชาย ผู้ชายก็มีช่วงวัยทองของเขาเหมือนกันค่ะ โดยภาวะวัยทองของผู้ชายจะเริ่มตั้งแต่ช่วงอายุระหว่าง สี่สิบ นะคะ ถึง ห้าสิบเก้า ปีขึ้นไปทั้งนี้วัยทองของผู้ชายจะเป็นผลมาจากต่อมอัณฑะผลิตฮอร์โมนเพศชายลดลง แต่ก็ไม่ถึงกับหยุดหลั่งฮอร์โมนเลยซะทีเดียวนะคะ ดังนั้นวัยทองในผู้ชายจึงไม่ค่อยส่งผลต่อสุขภาพ และไม่มีอาการวัยทองที่ชัดเจนเท่ากับอาการวัยทองของผู้หญิง วัยทองท้องได้ไหม แม้จะเข้าสู่วัยทอง มีการเจริญพันธุ์ลดลง มีภาวะไข่ตกไม่แน่นอน แต่หญิงวัยทองก็สามารถตั้งครรภ์ได้เสมอจนกว่าประจำเดือนจะหยุดมาเป็นเวลาหนึ่งปีเต็ม ซึ่งหลังจากนั้นโอกาสตั้งครรภ์ก็จะน้อยลงมากๆ หรือแทบจะเป็นศูนย์เลยล่ะค่ะ วัยทองดูแลตัวเองยังไงดี ในเมื่อเราหยุด อายุแล้วก็ความเสื่อมของร่างกายไม่ได้ ยังไงสักวันก็ต้องเดินมาถึงวัยทอง หรือว่าวัยหมดประจำเดือน ดังนั้นทางที่ดีนะคะ เราหันมาดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็หาวิธีรับมืออาการวัยทองกันดีกว่า โดยเรานะคะ จะมีเคล็ดลับดูแลสุขภาพนะคะ ผู้หญิงวัยทองมาให้ปฏิบัติตามดังนี้นะคะ หนึ่งค่ะ รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ สอง หลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูง โดยเฉพาะไขมันจากสัตว์นะคะ แต่ควรเลือกน้ำมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวสูง เช่นน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าวนะคะ หรือน้ำมันงา สาม เน้นรับประทานผักผลไม้ ถั่วโดยเฉพาะถั่วเหลือง ซึ่งมีสารนะคะ เอสโตรเจนสูง สี่ กินอาหารที่หลากหลายเพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน ห้า เพิ่มการกินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เช่น ข้าวไม่ขัดสี ธัญพืช โฮลวีต โฮลเกรน เป็นต้นค่ะ หก ลดอาหารเค็มโดยเฉพาะอาหารขบเคี้ยวหรือว่าอาหารแปรรูป เจ็ด ดื่มน้ำสะอาดให้มากๆ อย่างน้อยดื่มน้ำนะคะ วันละ หนึ่งถึงสอง ลิตร แปด ดื่มนมพร่องมันเนยนะคะ ทางที่ดีควรดื่มนมถั่วเหลืองดีกว่าค่ะ เก้า ค่ะ รักษาน้ำหนักตัวให้เหมาะสม สิบ ควรกินอาหารให้ครบทุกมื้อ สิบเอ็ด งดสูบบุหรี่ งด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด สิบสอง หมั่นออกกำลังกายอย่างน้อย สัปดาห์ละ สาม วัน วันละไม่ต่ำกว่า สามสิบ นาที สิบสาม หมั่นไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ สิบสี่ หากมีอาการวัยทองหนักมาก ควรปรึกษาแพทย์เพื่อรับการรักษาด้วยฮอร์โมนทดแทนค่ะ วัยทองเป็นเพียงช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงช่วงหนึ่งของร่างกาย จากการขาดฮอร์โมนเพศ ซึ่งเราสามารถเรียนรู้วิธีดูแลตัวเอง และก็รับมือกับอาการวัยทองได้อย่างถูกต้อง และเหมาะสมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีบนพื้นฐานของการมีสุขภาพดีไปพร้อมกันนะคะ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำ YouTube นะคะ คลิปลง YouTube ทุกวันเลยค่ะ วันละ สาม คลิปนะคะ คลิปแรกจะลงตอน เก้าโมงครึ่งนะคะ ตอนเช้าค่ะ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ คลิปที่สองจะลงตอนบ่ายๆนะคะ ประมาณบ่ายสามโมงสิบห้าค่ะ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที คลิปที่สามจะลงตอนเกือบๆสองทุ่มนะคะ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำไปแชร์ หรือว่าแบ่งปันกับเพื่อนๆและคนที่คุณรักได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันด้วยการกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ ติดต่อพี่เล็กได้สี่ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instragram ไอ จี Twitter แล้วก็ LINE นะคะ แต่ว่า LINE ของพี่เล็กจะเป็น LINE แอดนะคะ แอท เอส พี แปดแปดแปด ค่ะ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะคะ พี่เล็กให้ไว้นะคะตอนด้านขวามือนะคะ มุมล่างค่ะ สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็เข้ามาคุยหรือมาสอบถามข้อมูลต่างๆได้นะคะ พี่เล็กเห็นจะรีบเข้ามาตอบทันทีเลยค่ะ หรือจะฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะว่า มีอาการยังไงบ้าง บางคนเข้าสู่วัยทองแล้ว รู้สึกยังไง หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ว่าเข้าสู่วัยทองแล้ว มีอาการยังไงบ้างก็มาคุยแล้วก็มาแบ่งปันความรู้กันได้นะคะ ลองเข้ามาคุยได้หรือว่ามาสอบถามข้อมูลต่างๆได้ค่ะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ Code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ